สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาติดตามนิยายอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องนี้มีชื่อว่า หลังม่านแห่งความหวังนะครับ เคยไหมครับ กับการที่คิดวาดฝันในเรื่องต่างๆของเราไว้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก เรื่องเพื่อน เรื่องอาชีพ และในบางครั้ง มันก็เหมือนจะใช่แหละนะ แต่เอาเข้าจริงๆมันก็ไม่ใช่ซะทีเดียว หลายหลายครั้งที่เราหวังว่าพรุ่งนี้หรือวันหนึ่ง เราอาจจะดีขึ้นกว่าเดิม แต่พอเวลานั้นมาถึงจริงๆ มันกลับกลายเป็นอีกแบบหนึ่ง บ่อยใช่ไหมล่ะ นั่นไง พระพุทธเจ้าถึงได้สอนว่า ให้เราอยู่กับปัจจุบัน เพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันไม่แน่ไม่นอน มันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าอะไรก็ตามในโลกนี้ รวมถึงตัวเราด้วย ตอนที่เราอยู่ดีมีสุข ร่างกายแข็งแรง ก็ไม่สนหรอกว่าอะไร มันจะอะไรก็ช่าง บางทีเราก็อาจจะลืมไปด้วยซ้ำ ว่าเรานับถือศาสนาพุทธอยู่ ดังเรื่องราวที่จะกล่าวถึงต่อไปนี้ เรื่องมีอยู่ว่ามีชายผู้หนึ่ง ที่มีชื่อว่าทรงพล เขาเป็นเจ้าของบริษัทแห่งหนึ่ง บริษัทของทรงพล มีทรัพย์สินและเงินทุนหมุนเวียนในบริษัทหลายสิบล้านบาทเลยทีเดียว ตอนที่บริษัทดำเนินกิจการปกตินั้น ทรงพลไม่มีเวลาไปสนใจเรื่องอื่นๆ เรื่องของบาปบุญคุณโทษ แม้แต่น้อย คิดอย่างเดียวว่าจะสร้างเงินสร้างกำไรยังไง ให้ได้เงินมากที่สุด การที่จะไปวัดทำบุญนั้น มันไม่มีอยู่ในหัวเขาเลย อาจเป็นเพราะว่าเขาเห็นพระบางรูปที่ไม่น่านับถือก็เป็นได้ เพราะสมัยนี้ วัดบางวัดก็เป็นเหมือนธุรกิจไปแล้ว สิ่งนี้มันอาจจะตอกย้ำใครหลายๆคน ที่มีใจออกห่างจากศาสนาก็เป็นได้นะ เพราะหลายๆที่หลายทาง ก็มีข่าวต่างๆนานาเกี่ยวกับพระที่ทำตัวเหมือนไม่ได้บวชก็มีเยอะ มันจึงทำให้คนคิดลบเกี่ยวกับพระก็มีมากขึ้น ศาสนาเราก็เสื่อมลงเสื่อมลง แต่ว่าต่อจากนั้นมา ไม่นานนักประมาณ 5-6 ปี บริษัทของทรงพลก็เริ่มจะมีปัญหา เกี่ยวกับกรรมการที่ไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่ มีความแตกแยกทางด้านความคิด ทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่องต่างๆนานา หลายต่อหลายครั้ง มีการแบ่งพรรคแบ่งพวก หลายๆอย่างประกอบกัน ธุรกิจของเขาเริ่มอ่อนแอลงอ่อนแอลง มีการโกงบ้างอะไรบ้าง เขาพยายามอยู่หลายปีเลยทีเดียว จนสุดท้ายเงินเขาก็หมด แถมติดลบอีก หลายล้าน เขาถูกฟ้องล้มละลายในที่สุด เขาเริ่มสับสน เครียด ว้าวุ่น อารมณ์ต่างๆประเดประดังเข้ามาอย่างมากมาย เขาเคยคิดจะยอมแพ้กับชีวิต ทางออกของชีวิตมันอยู่ตรงไหนล่ะ มาถึงจุดนี้แล้ว เขาท้อแท้ เบื่อหน่าย หมดหวังกับชีวิตแล้ว ความหวังที่จะกู้บริษัทคืน คงเป็นไปไม่ได้ เนื่องจากตอนนี้ เขาก็มีอายุมากแล้วนั่นเอง กว่าจะสร้างมันมาได้เขาใช้เวลาหลายสิบปี และนี่ก็เป็นจุดอันตรายที่สุดสำหรับชีวิตของเขา ความคิด ความเครียด อารมณ์ สภาวะที่รุมเร้า ทุกอย่างมืดมนไปหมด เมื่อภรรยาเห็นสามีเครียดหนัก จึงชักชวนสามีไปทำบุญที่วัด จะได้สบายใจ และเผื่ออะไรอะไรมันจะดีขึ้นบ้าง ตอนแรกๆเขาก็ไม่ค่อยอยากจะไปเท่าไหร่นัก เพราะคิดว่ามันคงจะไม่มีประโยชน์อะไร สุดท้าย เขาก็ทนแรงรบเร้าของภรรยาเขาไม่ไหว จึงอยากจะตัดปัญหาและรับปากภรรยาไป วันต่อมาทั้งสองได้หาข้อมูลเรื่องวัดเรื่องวาต่างๆ และก็ได้ข้อมูลวัดป่าแห่งหนึ่งมา ซึ่งวัดแห่งนี้ก็เป็นวัดป่าสายลูกศิษย์หลวงตามหาบัวนั่นแหละ เป็นวัดที่พระปฏิบัติจริงปฏิบัติชอบ เนื่องจากพระที่วัดนี้จะไม่ยอมรับปัจจัยแล้ว และก็ไม่ค่อยออกไปนอกวัด แล้วก็ไม่ค่อยปรากฏตัวให้ผู้คนเห็นข้างนอกมากนัก ไม่รับทั้งกิจนิมนต์ใดๆ ถ้าไม่จำเป็น ในส่วนกุฏิของพระก็ไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกใดๆ ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีมือถือ ไม่มีทีวี จะมีก็ตรงศาลาที่ใช้สำหรับทำกิจต่างๆ เช่น ญาติโยมถวายอาหารพระ หรือสำหรับสวดมนต์เท่านั้นแหละ เมื่อได้ข้อมูลมาแล้ว ทั้งสองก็จัดเตรียม อาหารหวานคาวตั้งแต่เช้ามืด เพื่อจะไปทำบุญที่วัดป่าแห่งนี้ เมื่อทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย ก็ออกเดินทางกันทันที ใช้เวลาไม่นานนัก ทั้งสองก็มาถึงวัด พอมาถึงก็มีผู้คนที่มาทำบุญด้วยหลายคนด้วยกัน ทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุข และมีอัธยาศัยดี ดูดูไปเหมือนพวกเขาจะมีความสุขมาก สภาพแวดล้อมภายในวัด นี้ก็ดูดี ดูไปแล้วพื้นที่ส่วนใหญ่ ก็เป็นป่าดูร่มรื่นและสะอาดสะอ้าน และมีสระน้ำขนาดใหญ่ เวลามีลมพัดมาอากาศก็เย็นสบายดีมาก พอใกล้เวลาใส่บาตรทุกคนก็ต่างช่วยกันจัดเตรียมข้าวของ โดยไม่ต้องเอ่ยปากบอกกล่าวกันเลย ทุกอย่างเหมือนเป็นไปเอง เพราะที่นี่ก็ไม่มีเด็กวัด มีเพียงญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรม และคนที่มาทำบุญเท่านั้นแหละ ที่ช่วยกันทำช่วยกันจัด และก็มีแม่ชีบางส่วนที่มาช่วยและ ให้คำแนะนำต่างๆสำหรับคนที่เพิ่งมาใหม่ แล้วเวลาก็ผ่านไปไม่นาน พระก็เดินออกมาบิณฑบาต ทุกคนต่างก็ก้มกราบแบบสนิทใจ พระที่นี่แต่ละรูปดูนิ่งสงบหน้าเลื่อมใสมาก จะมีก็แต่หลวงพ่อเท่านั้นแหละที่ทักทายญาติโยมด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใส ดูท่านเป็นพระที่ใจดี หลังจากทำบุญใส่บาตรแล้วก็ได้นั่งเล่นอยู่ริมสระน้ำพักหนึ่ง ตอนนี้เขารู้สึกว่าสบายใจขึ้นมามาก อาจเป็นเพราะบรรยากาศเสียงพระเทศน์หรืออะไรก็ไม่ทราบได้ ความคิดของทรงพลตอนนี้นั้นได้เปลี่ยนไปแล้วเรื่องพระไม่น่านับถือ เพราะที่เขาได้สัมผัสกับพระที่วัดนี้นั้น มันช่างแตกต่างอย่างสิ้นเชิงเลยทีเดียว ตอนที่อยู่บนศาลาฉันนั้นพระทุกรูป นั่งหลับตา นิ่งอย่างกับพระพุทธรูป ดูแล้วน่าเลื่อมใสยิ่งนัก เขาบอกกับภรรยาว่าอยากจะมาปฏิบัติธรรมถือศีลที่วัดนี้บ้าง ภรรยาถามเขาว่า คุณจะไหวหรือ เพราะพระที่นี่ ท่านฉันเพียงแค่หนึ่งมื้อเท่านั้นนะ เขาบอกก็ต้องลองดู หลังจากปรึกษาหารือกันเสร็จเรียบร้อย ทั้งสองก็ไปติดต่อที่ศาลาเตรียมอาหาร ซึ่งที่นั่นก็มีแม่ชีคอยให้คำปรึกษาให้คำแนะนำอยู่ หลังจากที่ติดต่อลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อย ทั้งคู่ก็เดินทางกลับบ้าน เพื่อจะเตรียมตัวกลับมาที่วัดนี้อีกครั้งหนึ่ง เพื่อถือศีลปฏิบัติธรรมอย่างที่ตั้งใจ และวันต่อมาทั้งคู่ก็ได้มาถึงวัด และก็ได้มาติดต่อเรื่องที่พัก สำหรับคนที่มาถือศีลนั้นที่นี่มีอยู่2โซนด้วยกัน มีโซนสำหรับผู้ชายอยู่ด้านในของป่าลึกเข้าไปอีกนิดหนึ่ง ส่วนของผู้หญิงนั้นก็จะอยู่โซนด้านหน้าวัดใกล้กับกุฏิของแม่ชี กุฏิที่นี่ทุกหลังนั้นไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกใดๆ จะดีหน่อยก็มีที่อาบน้ำในกุฏิแค่นั้นแหละ ส่วนแสงสว่างตอนกลางคืนก็ใช้เทียนเอา และจากที่กลับจากสวดมนต์ทำวัดเย็นที่ศาลารวมแล้ว ทรงพลนั้นก็กลับมายังกุฏิ บรรยากาศที่นี่ ตอนกลางคืนนั้นเงียบสงบดียิ่งนัก ภายใต้ป่าไม้ที่ปกคลุม มีแสงเดือนส่องสว่างลงมาอ่อนๆ เสียงแมลงกลางคืนร้องเบาๆ เขานั่งสมาธิตามที่พระได้แนะนำมา ตอนแรกๆก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นัก วันต่อมา เขาก็จึงไปปรึกษาขอคำแนะนำจากพระ ท่านได้บอกคร่าวๆว่า การนั่งสมาธินั้น 1. ต้องทำตัวให้ตรง พยายามหามุมที่ตัวเองสบายที่สุด 2. ปล่อยใจให้ว่าง 3. ภาวนาคำว่าพุทธตอนหายใจเข้า และโธตอนหายใจออก พยายามนึกถึงพระพุทธรูป ทำใจทำกายให้นิ่งที่สุดเท่าที่จะทำได้ และอย่าพยายามคิดเรื่องอื่น ให้นึกถึงคำว่าพุทโธพุทโธอย่างเดียว ทรงพลได้คำแนะนำมาจากพระอาจารย์ มาแล้วจึงลองทำดูบ้าง เขาเริ่มเข้าใจคำสอนของพระพุทธศาสนาแล้ว ว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นไปตามเส้นทางแห่งกรรม สิ่งต่างๆและชีวิตนั้น มันก็มีขึ้นมีลงทุกๆอย่าง นั้นล้วนแล้วแต่เกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไปในที่สุดนั่นเอง สุดท้ายที่เขาทุกข์มากนั้น เขาไปยึดติดกับบริษัทที่เขาเคยมี ไม่ยอมปล่อยวางนั่นเอง การเทศของพระมันก้องอยู่ในหัวของทรงพลแล้วล่ะ สิ่งต่างๆที่อยู่บนโลกใบนี้นั้น มันจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ใบหญ้า คนหรือสัตว์ จะถูกกลืนไปกับเวลา ทุกอย่างมันค่อยๆเกิดขึ้น และปรากฏเป็นรูปเป็นร่างเป็นนาม เป็นกลิ่นเป็นรสเป็นเสียงและสัมผัสได้ รับรู้ได้ แต่พอเวลาผ่านไป มันก็จะค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อย และค่อยๆหายไป และจะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นมาแทน จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ พอเวลาผ่านไป 10 ปี 20 ปี 50 ปี 100 ปี 300 ปี 500 ปี เราก็จะถูกลืมและกลายเป็นวัตถุโบราณ ที่ถูกกลบฝังอยู่ในพื้นแผ่นดิน นั่นเพราะว่ามันคือบ้านที่แท้จริงของเรา และคำสอนของพระอาจารย์ ทำให้ทรงพล พบกับความสุขที่แท้จริงแล้วล่ะ ทรงพลจึงได้ตัดสินใจบวช เพื่อศึกษาธรรมะ และอุทิศตนให้กับพระพุทธศาสนาจนกว่าชีวิตจะหมดไป สาธุ และเรื่องนี้ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อน แล้วค่อยติดตามกันใหม่ ตอนต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และสุดท้ายนี้ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่าน ทั้งหลายที่กำลังประสบ พบเจอกับเรื่องต่างๆที่คล้ายกับเรื่องนี้อยู่ ไม่ว่าท่านจะเป็นใครอยู่ที่ไหน ก็ขอให้ ท่านได้พลิกวิกฤตต่างๆ ให้กลับมาดีเหมือนเดิม ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับชีวิตนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ สวัสดีครับ